สวัสดีครับท่านนายอำเภอท่านปลัดอำเภอ ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ของอำเภอ ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านท่าน นายกเทศมนตรี นายกองค์การบริหารส่วนตำบล และท่านส่วนราชการที่เกี่ยวข้องทุกท่านนะครับ วันนี้ผมขออนุญาตมาพบปะพูดคุยกับท่านเพื่อ อธิบายความเกี่ยวกับอำนาจหน้าที่ของศาลปกครองเพชรบุรี ให้ท่านได้รับทราบนะเพื่อประโยชน์ในการ ประสานงานหรือการปฏิบัติหน้าที่ราชการนะครับ ท่านครับ เราเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐนะ อำนาจหน้าที่นะเป็นของรัฐ แต่ว่าทุกท่านได้รับการแต่งตั้งนะให้ใช้อำนาจหน้าที่ของรัฐเนี่ย เพราะฉะนั้น การปฏิบัติหน้าที่ในการจัดทำบริการสาธารณะ ของเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ย ก็กระทำเพื่อประโยชน์สุขกับประชาชน เพราะฉะนั้นเวลาท่านใช้อำนาจหน้าที่บังคับใช้กฎหมายไม่ว่าท่านจะเป็นนายอำเภอหรือหัวหน้าส่วนราชการประจำอำเภอหรือ ผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือ ท้องที่ก็ตามเนี่ย มันก็ต้องอาจจะไปกระทบ กับสิทธิเสรีภาพของประชาชนนะฮะเช่น ท่านไปทำถนนนะอาจจะเกิดความ เสียหายกับ เจ้าของบ้านนะหรือท่านออก คำสั่งปฏิเสธอนุมัติไม่อนุญาตหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะในการก่อสร้างอาคาร นะก็อาจจะกระทบต่อสิทธิเสรีภาพของประชาชนนะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันเป็นเรื่องปฏิสัมพันธ์เกี่ยวกับการใช้อำนาจของเจ้าหน้าที่ของรัฐ เมื่อมีข้อพิพาทเช่นนี้เกิดขึ้นเนี่ย ผู้ได้รับความเดือดร้อนเสียหายหรืออาจเดือดร้อนเสียหายเนี่ยก็จะต้องอาจจะนำคดีไปฟ้องต่อ ศาลได้นะครับ เรามีศาล แต่เดิมนั้นคือมีเพียงศาลยุติธรรมที่เดียวนะคดีปกครองคดีทั่วไปก็ฟ้องแต่ศาลยุติธรรม แต่เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบนะได้มีรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยบัญญัติให้จัดตั้งศาลปกครองขึ้นมาเพื่อทำหน้าที่ พิจารณาพิพากษาคดีปกครองนะซึ่งเป็นคดี พิพาทเกี่ยวกับ การที่หน่วยงานทางปกครองหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยใช้อำนาจ ตามกฎหมายนะหรือการที่เจ้าหน้าที่ของรัฐหรือหน่วยงานทางปกครองไปดำเนินกิจการทางปกครองนะแล้วก็เกิดความเสียหายกับ ประชาชนนะก็สามารถนำคดีมาฟ้องได้ จนทั้งปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ก็ได้มีการจัดตั้งศาลปกครองขึ้นมานะครับจนถึงทุกวันนี้ก็นับเป็นเวลา ยี่สิบ ปีแล้วล่ะครับ ผมอยากให้ท่านได้ทราบถึงว่าศาลปกครอง มีบทบาทอำนาจหน้าที่อย่างไร ศาลปกครองนะ เป็นศาลหนึ่งที่แยกจาก แยกส่วนจากศาลยุติธรรมคือในระบบศาลคู่นะศาลยุติธรรมเนี่ยจะมีอำนาจพิจารณาพิพากษา ในคดีเอกชนนะคดีแพ่งคดีอาญานะนะและคดีทั่วๆไปนะส่วนศาลปกครองเป็นศาลเฉพาะครับที่มีเป็นศาลเหมือนศาลยุติธรรมคือใช้อำนาจตุลาการเช่นเดียวกันนะแต่พิจารณาคดีเฉพาะคดีปกครองนะคดีพิพาทระหว่างเอกชนกับหน่วยงานปกครองหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐนะในฐานะรัฐมีอำนาจเหนือกว่าเอกชนนะครับแล้วก็เป็นการกรณีที่เป็นการ ใช้อำนาจตามกฎหมายหรือเป็นการดำเนินกิจการทางปกครอง นะครับเพราะฉะนั้นในฐานะท่านเป็นนักปกครองนะท่านเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐท่านก็ต้องเข้าใจบทบาท หน้าที่ของศาลปกครองประกอบไปด้วย นะครับ ศาลปกครอง ในประเทศเรานะครับมีศาลปกครอง สองชั้นนะศาลปกครองชั้นต้น นะกับศาลปกครองสูงสุดในศาลยุติธรรมมีสามชั้นใช่ไหมครับศาลศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ศาลฎีกาศาลปกครองนี่มีสองชั้นคือศาลปกครอง ชั้นต้นกับศาลปกครองสูงสุดเลยครับนะเพราะฉะนั้นคดีโดยหลักแล้วถ้ามีคดีพิพาทเกิดขึ้นก็ไปฟ้องต่อศาลปกครองชั้นต้นนะฮะ ถ้าไม่พอใจเห็นว่าไม่ ไม่เห็นด้วยนะก็อุทธรณ์ต่อศาลปกครองสูงสุดนะสองชั้นแต่บางกรณีก็มีฟ้องต่อศาลปกครองสูงสุดเลยก็ได้นะตามที่กฎหมายกำหนด ในศาลปกครองชั้นต้นนะมีตุลาการสามท่านนะ เป็นองค์คณะศาลสูงมีห้าท่านนะครับเพราะฉะนั้นคดีที่จะมาศาลปกครองนั้นนะต้องเป็นคดีพิพาทเกี่ยวกับการที่หน่วยงานทางปกครองหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยกระทำการไม่ชอบด้วยกฎหมายนะไม่ว่าในการออกกฎออกคำสั่งหรือการกระทำอื่นใดนะ อันเนื่องมาจากการกระทำที่ไม่มีอำนาจนอกเหนืออำนาจหน้าที่นะหรือไม่ถูกต้องตามกฎหมายนะทำไม่ถูกต้องตามรูปแบบขั้นตอนหรือวิธีการ ที่เป็นสาระสำคัญใช้ดุลพินิจไม่ชอบนะ เช่นไปยื่นคำขอ ออกใบอนุญาตก่อสร้างอาคารนะก็ปรากฏว่าเจ้าพนักงานท้องถิ่นก็ไม่อนุญาตอย่างนี้ก็เป็นคำสั่งทางปกครองที่จะ มีการอุทธรณ์และฟ้องคดีต่อศาลได้นะ การที่เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่นะนายทะเบียนไม่ออกใบอนุญาตอาวุธมีและใช้อาวุธปืนให้กับผู้ขอเป็นต้นนะครับคดีอีกประเภทก็คือคดีละเลยต่อหน้าที่ตามที่กฎหมายกำหนดให้ต้องปฏิบัติหรือปฏิบัติหน้าที่ดังกล่าวล่าช้าเกินสมควรนะยื่นคำขออนุญาตยื่นอะไรไปแล้วก็นานนะไม่ได้ทำ เกินเวลาอย่างนี้ก็เป็นการละเลยประเภทที่สามก็คือคดีเกี่ยวกับ พิพาทเกี่ยวกับการทำละเมิดหรือความรับผิดอย่างอื่นนะของหน่วยงานปกครองหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐอันเกิดจากการใช้อำนาจตามกฎหมายนะการออกกฎคำสั่งหรือละเลยต่อหน้าที่นะละเมิด ก็อาจจะเป็นความผิดในฐานละเมิดนะ อีกประการหนึ่ง คดีพิพาทเกี่ยวกับสัญญาทางปกครองนะก็คือเกี่ยวกับการสัญญาก่อสร้างถนนสัญญารับทุนการศึกษาสัญญาอะไรต่างๆที่เอกชนทำกับหน่วยงานทางปกครองนะครับในท้องถิ่นเนี่ยเยอะอบตเทศบาลเนี่ยทำสร้างถนนจัดซื้อพัสดุอะไรต่างๆพวกนี้ไปสู่ศาลปกครองเพราะฉะนั้น เมื่อมีคดีเกิดขึ้นเนี่ยนะก็ศาลจะใช้วิธีการไต่สวนนะระบบไต่สวนนะคือศาลจะไม่ผูกพันกับ ข้อเท็จจริงตามที่ ผู้ฟ้องคดีหรือผู้ถูกฟ้องคดีเสนอต่อศาลศาลต้องแสวงหาข้อเท็จจริงให้ ได้ ทั้งหมดนะครับเพื่อที่จะให้ได้ความยุติธรรม ศาลปกครองเพชรบุรีเนี่ยตั้งอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีนะคือ ไม่ใช่ศาลปกครองจังหวัดเพชรบุรีนะไม่มีคำว่าจังหวัดศาลปกครองเพชรบุรีนะก็มีเขตอำนาจพื้นที่ในสี่จังหวัด ได้แก่จังหวัดเพชรบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์จังหวัดราชบุรีและจังหวัดสมุทรสงครามนะครับสี่จังหวัดเพราะนั้นพี่น้องประชาชนที่อยู่ในเขตพื้นที่นะถ้ามีภูมิลำเนาอยู่ในเขต สี่จังหวัดนี้ได้รับความเดือดร้อนเสียหายก็สามารถนำคดีมาฟ้องต่อศาลปกครองเพชรบุรีได้นะครับหรือมูลคดีเกิด ก็ ในเขตพื้นที่นะก็นำคดีมาฟ้องต่อศาลปกครองเพชรบุรีได้ ในการดำเนินการนะท่านเจ้าหน้าที่ของรัฐก็ไม่ต้องตกใจเพราะว่าเป็นคดีพิพาทนะของเอกชนกับเจ้าหน้าที่ที่ทำงานให้กับรัฐเพราะนั้นถ้าเจ้าหน้าที่ของรัฐทำงานโดยสุจริตนะ ไม่ประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงนะก็ ก็ไม่ต้องรับผิดนะครับเพราะว่าข้าราชการเจ้าหน้าที่ก็อาจกระทำผิดได้ ดังนั้นในการดำเนินการเนี่ย ท่านสามารถที่จะ ติดต่อไปยังศาลปกครองโดยมีสำนักงานศาลปกครองเพชรบุรีเนี่ยจะให้คำแนะนำกับท่านนะในการ ดำเนินกระบวนพิจารณาในศาลปกครองเพราะนั้นโดยที่สุดแล้ว ศาลปกครองเนี่ยจะทำหน้าที่ในการรักษาสิทธิเสรีภาพของประชาชนที่กฎหมายรับรองและคุ้มครองนะว่าถ้าท่านใช้สิทธิ์ต่อศาลเนี่ยเมื่อศาล พิพากษามา ท่านชนะคดีก็ได้รับการเยียวยาแต่ถ้าท่านแพ้คดีท่านได้รู้ถึงสิทธิหน้าที่ของท่านในฝ่ายเจ้าหน้าที่ของรัฐก็เช่นเดียวกันนะถ้าศาลตัดสินคดีออกมานะท่านชนะก็ถือว่าท่านได้ปฏิบัติหน้าที่ถูกต้องตามกฎหมายแต่ถ้า ท่านแพ้คดีนะท่านก็ได้เอาแนว คำวินิจฉัยของศาลไปปรับปรุงไป ดำเนินการเพื่อให้เกิดประโยชน์สุขกับประชาชนเพราะนั้นมันเป็น ทำให้เกิดความสมดุลระหว่างสิทธิเสรีภาพของประชาชนและการบังคับใช้อำนาจตามกฎหมายเพราะนั้น ศาลปกครอง เพชรบุรีก็ก็ขอขอบคุณ ส่วนราชการนะโดยเฉพาะอำเภอ นายอำเภอนะเจ้าหน้าที่ของรัฐทุกคนที่ ให้มีโอกาสได้มาทำความเข้าใจกับท่านนะแต่ด้วยเวลาจำกัดถ้าท่านมีข้อสงสัยประการใดก็สามารถติดต่อสำนักงานศาลปกครองเพชรบุรีเพื่อขอคำปรึกษาได้ขอบคุณครับ
สิ่งที่เราทุกคนล้วนภูมิใจ แต่ละคนเหมือนดังใบไม้แค่ใบหนึ่ง
ตา ดูซินี่จดหมายอะไรมาตั้งหลายวันละ
ใบเล็กๆซึ่งไม่มีค่าใด ลมเบาๆโบกมาย่อมลอยตามลมไป ปลิดปลิวไปทางใด สุดแต่ความเป็นจริง แต่ใบไม้ทุกใบเมื่อรวมกัน ด้วยพลังนับพันผูกกันด้วยการกิ่ง กลายเป็นเหมือนร่มเงาให้พึ่งพิง ลมแรงแดดแรงรังแก จะคอยดูแลทุกสิ่ง ติดตามความเป็นจริง ให้กับคนทั้งหลายเหมือนต้นไม้ใหญ่ ที่ไม่ยอมแพ้แดดฝนลมแรง ต้นใบกล้าแกร่ง รากยังแข็งแรงด้วยยุติธรรม ให้คนพึ่งพา ไม่ว่าใหญ่น้อยต่ำสูงเพียงใด เรื่องราวมากมาย ที่ปิดบังไว้จะไม่ให้เรรวนและเลื่อมล้ำจะยืนข้างความเป็นธรรมด้วยหัวใจ ไม่มีใครต้องการให้ย่ำยี ไม่มีใครต้องการเจ็บช้ำและร้าวราน ที่ตรงนี้ที่เราต้องช่วยกัน มีคนหมื่นพันยังรอให้เราดูแลทุกวัน ด้วยมือเราเท่านั้น รวมฝ่าฟันกันไป เหมือนต้นไม้ใหญ่ ที่ไม่ยอมแพ้แดดฝนลมแรง ต้นไม้กล้าแกร่ง รากยังแข็งแรงด้วยยุติธรรม ให้คนพึ่งพา ไม่ว่าใหญ่น้อยต่ำสูงเพียงใด เรื่องราวมากมาย ที่ปิดบังไว้ จะไม่ให้เรรวนและเลื่อมล้ำไปอย่างนั้น ให้คนพึ่งพา ไม่ว่าใหญ่น้อยต่ำสูงเพียงใด เรื่องราวมากมาย ที่ปิดบังไว้ จะไม่ให้เรรวนและเลื่อมล้ำจะยืนข้างความเป็นธรรม ตลอดไป